นนกุลลงภาพช็อตนี้แฟนๆแห่ถามถึงแอฟทักษอรหนักมาก ต้องบอกเลยว่าถูกจับตาความสัมพันธ์มาได้สักพักแล้วสำหรับแอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์หลังจากทั้งคู่ได้ร่วมงานซีรีส์ด้วยกัน แม้จะยังไม่ได้ออนแอร์แต่บอกเลยว่าแฟนๆเชียร์กันหนักมาก และในงานสวดพระอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ นนกุลก็ได้เดินทางมาช่วยงานแอฟทุกวันอีกด้วย ล่าสุดนนกุลได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความหล่อและกำลังถือแก้วชานมอยู่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า นมชาเขียวจัดว่าเป็นชานมหรือไม่ Is green tea milk considered as milk tea? แต่งานนี้ดูเหมือนว่าแฟนๆ จะไม่ได้โฟกัสที่ความหล่อและแคปชั่นของนนกุลสักเท่าไหร่ แต่กลับเข้ามาคอมเมนต์ถามไถ่ถึงแอฟ และถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ตกลงกับพี่แอฟยังไงครับ เออ เราแพ้เลย จากที่เชียร์อีกคนมาเจองานคุณพ่อคุณแอฟ 5 วัน ยอมเลย ประทับใจและไม่จับจิ้น ยอมรับความจริง เราว่านนกุลของแท้ รักมากเลยนนท์เห็นความน่ารักความเป็นสุภาพบุรุษ คุณแอฟต้องอบอุ่นใจ อบอุ่นกายมากที่มีนนท์อยู่เคียงข้างเขา แฟนๆหลุดโฟกัส ถามถึงแอฟกันหนักมาก